หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทยขอประชาสัมพันธ์ ตามที่กระทรวงสาธารณสุข ประกาศการรักษาพยาบาลตามสิทธิ และยูเซฟพลัสกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใน สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยสีเขียว อาการได้แก่ ไม่มีอาการ มีไข้อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ลิ้นไม่รับรส จมูกไม่รับกลิ่น ไอมีน้ำมูก เจ็บคอ ตาแดง มีผื่น ถ่ายเหลว กลุ่มนี้รักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ ทั้งบัตรทอง ข้าราชการ หรือประกันสังคม กรณีประกันสังคม หากทำงานต่างพื้นที่ สามารถเข้าโรงพยาบาลเครือข่ายสิทธิสุขภาพได้ การรักษาในกักตัวที่บ้าน เอช ไอ ในชุมชน ซี ไอ และโครงการเจอแจกจบที่หน่วยบริการใกล้บ้าน สอง ผู้ป่วยสีเหลือง อาการแน่นหน้าอก หายใจลำบาก หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย ปอดอักเสบ ถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน เด็กมีอาการหายใจลำบาก ซึมลง ไม่ดื่มนม หรือทานอาหารน้อยลง กลุ่ม หกศูนย์แปด ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีโรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ อ้วน น้ำหนักเกิน เก้าสิบ กิโลกรัม การรักษาคือรักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ หรือ ยูเซฟพลัส ฟรีทุกโรงพยาบาล ทั้งภาครัฐและเอกชน สาม ผู้ป่วยสีแดง อาการหอบเหนื่อย พูดไม่เป็นประโยคขณะสนทนา แน่นหน้าอก หายใจเจ็บหน้าอก ปอดอักเสบรุนแรง มีภาวะช็อก มีภาวะโคม่า ซึมลง มีอาการไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และค่าออกซิเจนน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ หรือใช้สิทธิ์ ยูเซฟพลัส รักษาฟรีทุกโรงพยาบาล ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยสามารถโทรติดต่อได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก และสายด่วนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า หรือโทรติดต่อสอบถามสิทธิ ยูเซฟพลัส ได้ที่ ศูนย์สอง แปดเจ็ดสอง หนึ่งหกหกเก้า ด้วยความห่วงใยจากหน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย